สวัสดีค่ะ มินจากกูงงมากนะคะ วันนี้จะมาแจ้งว่ากูงงมากได้ทำการประกาศนะคะ รายชื่อผู้โชคดีนะคะ ทั้ง สิบแปด ท่าน ได้รับรูป Polaroid จำนวน สิบห้า ท่าน แล้วก็ได้รับผ้าเชียร์จำนวน สาม ท่านนะคะ ไปที่หน้า community ทางกูงงมากเรียบร้อยนะคะ ทางกูงงมากจะต้องรวบรวมนะคะ ผู้โชคดีให้ครบทั้ง สิบแปด ท่าน และจัดส่งพัสดุครั้งเดียวนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดที่กรุงเทพเนี่ยระบาดหนักมากนะคะทุกคน แล้วก็จะมาชี้แจงว่า reaction ต่อๆไปนะคะ ทางกูงงมากอาจจะต้องทำเป็น conference ไปก่อนนะคะ ทุกคนเนื่องจากยังไม่สามารถรวมตัวกันได้ในตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็รอติดตามนะคะ ทุกคน ส่วนคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้มินกำลังไล่ทยอยอ่านนะคะว่าใครคอมเมนต์มาบ้างเนาะสำหรับคลิปที่ปล่อยไปสองคลิปหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะหายคิดถึงกูงงมากนะคะ เราจะกลับมาเร็วๆนี้ค่ะทุกคนยังไงฝากติดตามผลงานเราด้วยนะคะแล้วสำหรับช่องทางการติดต่อที่รับของรางวัลนะคะ มินทิ้งไว้ให้แล้วนะคะใน community นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทวนให้ใหม่ก็คือ สามารถ direct มาที่ ไอ จี มินได้เลยนะคะ underscore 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 m i y M I L Y N นะคะมิลินนะคะ และก็สามารถนะคะ ดี เอ็ม มาทาง Twitter ได้เลยนะคะ ถ้าใครหา Twitter ไม่เจอนะคะ พิมพ์ไปเป็นว่า at sign G O O N G O N G แล้วก็ M A K นะคะ กูงงมาก แล้วก็ direct มันได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกทั้งสองช่องทางเนาะ เป็นช่องทางเมลก็ได้นะคะ ให้ไว้แล้วใน community นะคะทุกคน หวังว่าจะได้รับการติดต่อกลับจากทุกคนนะคะ รออยู่นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ